พี่เขาดูเป็นคนที่เจ๋งมากเลยนะคะ <laughs> คือพี่ไม่เคยเห็นคนที่แบบไม่ใช่คนดังแต่ว่ามีคนมารวมตัวกันเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอะค่ะ
พี่เป็นคนในวงการเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะพี่เป็นสัปเหร่อแต่ว่าตอนกลางวันเนี่ยพี่เป็นเอ็กซ์ตร้านะ ส่วนตอนเย็นเนี่ยพี่เป็นสัปเหร่อค่ะ แต่พี่เขาดูเป็นคนที่มีลูกศิษย์เยอะมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ผมเพิ่งรู้จักพี่เขาไม่นานนะครับแต่ก็เรียนรู้อะไรเยอะเลย ไม่น่าเชื่อครับ พี่เขาเคยบอกว่า อยากจะเชื่อมต่อคนทำหนัง นักเรียนหนัง ผู้คนต่างค่าย แล้วก็นักเรียนต่างสถาบันให้มารวมกัน
โอ้เท่าที่เห็นนี่
พี่เขาก็ ทำหน้าที่ของเขาจนวินาทีสุดท้ายครับ
คนที่มีคุณค่าเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่ในสถานะอะไรเนี่ย ก็ยังคงมีคุณค่าอยู่อย่างนั้นนะคะ
ผมต้องไปแล้วครับ
ไม่ว่าจะทำอะไรเพื่อเขาอยู่เนี่ยขอให้ทำให้สำเร็จนะคะ